เมื่อหันหิวแห้ง เครื่องจักรทำงานหมุนติวติวอยู่คุกคักคุกคักคักยำนะ หิว มาแต่ในเมือง แซ่บอยู่จ้า แซ่บจนว่ากินเหลือแต่ไล่จาน วันนี้ว่างไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนแต่ก็มีธุระทำจ้ะมีมีแน่เฮ็ดทุกมือเลย แต่ขานไทยเบิง บางอย่างเราก็ ขี้เกียจถ่ายขี้ข้านเบ้าสินะ ไปในป่าบ่มีเวลามาถ่ายอย่างดอกข้าจะเก็บบางใหม่ส่วนสิได้ ทางหนึ่งน่ะ
พอมีเงินปุ๊บมีแต่รายจ่ายปั๊บ
เออรายจ่ายเราก็ทำใจแล้วแหละ แต่ยังดีกว่าไม่หานะ มานั่งงอมืองอเท้าไม่ได้หรอกเราไม่ได้เป็นง่อย ก็ขอให้ลำบากอย่างนี้ตลอดไป ไม่อยากเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้ ขอให้แบบมีแรงทำอย่างนี้ตลอดไปมาหาเงินโดยเจ้าของมันภูมิใจขนาดไหน แต่ถ้ามีคนให้เราก็ถือว่าเราโชคดีเรามีบุญวาสนาดีหาเองแน่มีคนให้แน่ แต่ก็เชื่อว่าก็ต้องหาเองจะไม่ไผมาไปเคี่ยนให้ดอกอืม หาอีกหากินซื้อมือไป
ลูกค้าหนูก็เสียใจมากเลยไม่ได้ปะเปียะ
เอาทำไมไม่ทำให้มันล้นน่ะทำไม
หนูทำตั้งเยอะร้อยสี่สิบอันมันหมด เขาจองเอาไว้
แล้วมันเดินเป็นเด็กแบบเด็กเด็กศิลป์แล้วนะดูมันขึมใช่
ไอ้นี่มันก็สั่งปะเปียะดูมันไม่ได้
อืม
ไม่มันเป็นอย่างนี้แหละ
เจ้านี่ ทำให้ลูกค้าเขาเสียวแล้วเลี้ยวกลับ เขาจะมากินเขา เขาคะแนน
ก็มันขายดีทำไงล่ะใครจะรู้ว่ามันจะเยอะหรอ รู้กันไหม
แล้วก็ลูกหลานลูกไพ่ยังไม่ลูกสะใภ้ยังไม่กลับเฮ้ยเขาห่อไว้เยอะใส่ช่องฟิตมาเด้
ไม่ใส่หนูไม่เคยใส่
มันใส่ตู้เย็นนะมันก็ใส่ได้หลายวันอยู่
สามวัน
อืม
ก็หนูทำวันต่อวันเนาะ
อิ่มแล้ว
เช้าเย็นข้าว วันทำวันก็หมดวัน
มีออเดอร์ส่งมาด้วย บอกร้านนี้เพื่อนมีออเดอร์ส่งมาตัวอื่นก่อนสิได้ไปเก็บให้ เจ้าคือ เก่งแต่ยายมันมันต้องเก่งอ่ะมูเจ้าเมื่อเฮายังไม่ล้มหายมันไม่บอกมันว่าเก่งเฮา เขินว่าหยัง ปากกัดตีนถีบไหมก็คือ ก็ปากกัดตีนถีบก็ใช้ได้อยู่นะในอันแล้วแต่อารมณ์สินะ มันต้องตื่นไปเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้มูเจ้ามีเงินเดือนกินก็จริงอยู่ค่าครองชีพมันสูงนะ เฮาบ่ต้องไปขอเงินไผสินะ แต่ถ้ามีคนหยิบยื่นผัวเขาก็ไม่มีผัวลืมไปพาไปบอกเขาผัวนี่ไงไม่มีผัวมีแต่เพื่อน หากินเองจ้ะหากินเองข่อยนี่ บุญวาสนาข่อยนี่คือข่อยไม่แห้งเฮ็ดกับบุญหัวแล้ว ไม่ป่วยไม่เป็นอย่าไปบอกว่าเจ้าของลำบากแต่มันก็แล้วแต่อารมณ์ได้บางมือก็จะมีอารมณ์ อุ้ยทำไมกูเหนื่อยจังเดี๋ยวไปเอาคนอื่นก็เก็บคือกันบ่เป็นแต่เจ้าของเด้อสนะอืม แต่คนรวยๆอยู่นี่เขายังไปเก็บเนาะเขามันไปเก็บไปกินเลยเก็บไปกินด้วยเก็บไปขายด้วยคนรวยๆน่ะผู้หญิงไทยที่รวยน่ะอืม
ถกขาแล้วเดี๋ยวจะล้างพื้นมาถกขา
แต่ว่าคุณยายคุณตามา
จะมาเอาปะเปียะไม่มีแล้วยาย
เจ้าน่ะเดี๋ยวเขาจะด่าเจ้าเดี๋ยวเขาจะล่อให้เขาเขาด่าเจ้าเจ้าห่อน้อยเกินไป เขามากินได้นี่
อืมปะเปียะ เขาจะเอากาลาเปาโลอยู่เดี๋ยวคุณแม่จะทำ
อืม เท่านี้เด้อมูเจ้า เพื่อนหาลูกค้าให้นะจ้าสวัสดีค่ะ
ไม่